วันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ เราฟังพระวจนะของพระเจ้าต่อไปนะครับ จากหนังสือพระคัมภีร์ที่ชื่อว่ามัคคบีนะครับ และพระวรสารบุลุกาบทที่ สิบเก้า ต่อไปนะครับ เรื่องราวของอาจูดามัคคบี เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจที่ รื้อฟื้นความเชื่อ ของผู้ที่เชื่อ ในองค์พระผู้เป็นเจ้าและยืนยันความเชื่อของตัวเองอย่างมั่นคงนะครับ พ่อไม่มีโอกาสได้เล่าถึงที่มาที่ไป ของหนังสือพระคัมภีร์เล่มนี้นะครับ มัคคบีนั้นเป็นพระคัมภีร์ที่มีอยู่ในฉบับของชาวคาทอลิกนะครับ แต่ไม่มีอยู่ในฉบับของพี่น้องคริสเตียนโปรเตสแตนต์ ก็เพราะว่า ชาวคาทอลิกก็ยังเห็นว่า หนังสือเล่มนี้ก็ได้รับการดลใจ จากองค์พระจิตเจ้าในการ บันทึกเรื่องราว นะครับ ก่อนพระเยซูเจ้าบังเกิดนะครับ ด้วยความจริงแล้วหนังสือมัคคบีนั้นก็มีหลายเล่มนะครับ อย่างน้อยสี่เล่ม แต่อยู่ในพระคัมภีร์ของชาวคาทอลิกนั้นสองเล่มนะครับ คือ มัคคบีฉบับที่หนึ่งและฉบับที่สอง แต่ว่าเรื่องราวไม่ได้เป็นเรื่องเขียนต่อเนื่องกันนะครับ คือคล้ายๆก็เป็นการต่างคนต่างบันทึก แต่ว่ามีสาระที่สำคัญ ในการที่จะ ทำให้เรายืนหยัด ในสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ หนังสือมัคคบีนั้นเป็นเรื่องราวที่ เรียกว่าคู่อริเกิดขึ้นบันทึกเกี่ยวกับเรื่องคู่อริ สองฝ่าย ซึ่งไม่มีวันที่จะเข้ากันได้ นั่นก็คือ การแผ่ อารยธรรมของกรีก ช่วงนั้นกำลังประสบชัยชนะอย่างใหญ่หลวง ต่ออาชาวโลกและก็โดยเฉพาะต่อชาวยิว ฉะนั้น มีชาวยิวบางคนก็ ส่วนน้อยนะครับ นิยมชมชอบ อาเรื่องราวของ กรีก นะครับ แต่ ชาวยิวส่วนใหญ่ในสมัยนั้น ยังรักษาความซื่อสัตย์ ต่อธรรมบัญญัติ และมั่นคง ต่อ ต่อความเชื่อในพระเป็นเจ้า ฝ่ายชาวกรีกนั้น แน่นอนก็มีกษัตริย์ องค์หนึ่ง ที่เรียกว่าพ่ออยากจะใช้คำว่าเป็นโรคจิตแหละ นั่นก็คืออันติโอคัส เอปิฟาเนสที่สี่ ที่ ต้องการที่จะลบหลู่ พระวิหาร และองค์พระผู้เป็นเจ้าของชาวยิว เบียดเบียนชาวยิวนะครับ และอีกฝ่ายหนึ่งนั่นก็คือ มัทธาทิอัส ที่เป็นชาวยิวที่ เมื่อถูกเบียดเบียนถูกข่มเหง ก็ลุกขึ้นมาต่อสู้ เพื่อเสรีภาพทางศาสนา และตัวของ มัทธาทิอัสเนี่ย ก็มีลูกสามคนเป็นทหาร เก่งกล้าทั้งนั้น และนายทหารคนหนึ่งที่เป็นลูกของเขาก็คือ จูดามัคคบีนี่แหละครับนามสกุลเขานะครับมัคคบี ก็สู้รบเพื่อ ไม่ให้ชาวกรีกที่มาข่มเหง ต่อศาสนา นี่ก็เป็นเรื่องราวฉะนั้นเนี่ยแหละเป็นเรื่องราวของโดยเฉพาะเรื่องสงคราม ระหว่างชาวกรีก กับชาวยิวโดยมีผู้นำ นั่นก็คือเริ่มต้นจากมัทธาทิอัสผู้เป็นบิดา ที่เป็น ผู้มั่นคง ในความเชื่อพระเจ้าและไม่ให้ใครลบหลู่ได้ แล้วก็ต่อมาก็เมื่อมัทธาทิอัสตายไป ลูกชายนี่แหละนายทหารผู้แกล้วกล้า ก็ได้ขึ้นมา สู้รบแทนเพื่อจะรักษา ความเชื่อเอาไว้นะครับเรื่องราวก็เกิดขึ้นประมาณ หนึ่งพัน เอ้ยไม่ใช่ขอโทษครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าปีก่อนพระเยซูเจ้าบังเกิดนะครับ ก็ตามที่บอกเนี่ยวันนี้เรามาฟังเรื่องราวของ มัคคบีแต่เป็นเล่มที่สองนะครับบทที่เจ็ด ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นข้อคิดสำหรับเราอย่างมากทีเดียว วันนี้ก็เล่าเรื่องราวว่า มีครอบครัวหนึ่งนะครับมารดาคนหนึ่งมีลูกอยู่เจ็ดคน แล้วก็เป็นบุคคลที่ได้รับความเชื่อในพระเจ้ามา ตั้งแต่ยังวัยเยาว์ตั้งแต่เด็ก แม่ก็ภูมิใจเหลือเกินต่อลูกทั้งเจ็ดคนนี้ ที่ตั้งแต่ แม่ตั้งครรภ์ลูกนั้นก็เหมือนกับมีความตั้งใจว่าจะต้อง อบรมสั่งสอนลูกให้มั่นคงในความเชื่อและภักดี ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เรื่องราวที่เราต้องไต่ตองในวันนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องท่าทีของผู้ที่เป็นมารดา และก็ต่อลูกทั้งเจ็ดอะไรเกิดขึ้นครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ช่วงนั้นเนี่ย กษัตริย์ชาวกรีกเนี่ย อันทิโอคัสเอปิฟาเนสที่สี่ ตามที่พ่อบอกนะน่าจะเป็นประเภทโรคจิต ชอบทรมานผู้อื่น และชอบลบหลู่ข่มเหงผู้อื่นโดยเฉพาะถ้าเกลียดชังใครเนี่ยก็จะต้อง เรียกว่าเอาถึงตาย และ อันทิโอคัสนี่เกลียดชาวยิวมาก และเกลียดศาสนาของชาวยิวมากทีเดียว และก็ได้จับเนี่ยชายหนุ่มลูกชายเจ็ดคนนี้มา แล้วก็เอาหมูเนี่ยหมู เพราะว่าเราก็รู้อยู่แล้วนะครับชาวยิวนั้นไม่แตะต้องไม่ทานเนื้อสุกรหรือเนื้อหมู ก็เลยอยากจะให้เจ็บช้ำน้ำใจ จึงเอาหมูเนี่ยมายัดใส่ปาก แล้วก็ให้ ลูก ทั้ง ชายทั้งเจ็ดคนเนี่ย ปฏิเสธ องค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ชายทั้งเจ็ดนั้น ก็ไม่ยอม ยอมตายดีกว่านะครับที่จะ ต้องกินหมู และถูกทรมานสารพัดอย่าง นะครับ และลูกแต่ละคนนั้นก็พร้อมนะครับชายเจ็ดคนนั้น ก็พร้อมที่จะยืนยันความเชื่อ อันทิโอคัสก็ สั่งสังหารทีละคนต่อหน้ามารดา นะครับ มารดาผู้นี้เนี่ยเป็นผู้ที่แกร่งกล้า หัวใจเพชร ไม่สะทกสะท้าน แม้ว่าจะต้องเห็นลูกของตัวเองตายต่อหน้าต่อตาเพราะยืนยันความเชื่อ มารดาคนนี้ก็ภูมิใจได้ซ้ำไป ว่าเป็นผู้อบรมถ่ายทอดความเชื่อให้กับลูก และลูกลูกก็ยอมตาย แล้วก็อันทิโอคัสนี่ก็ใช้เล่ห์เหลี่ยม นี่เป็นเล่ห์เหลี่ยมแบบปีศาจ โกหกหลอกลวง ก็ฆ่าลูกทีละคนจนมาถึงลูกคนสุดท้องลูกคนที่เจ็ด อันทิโอคัสก็บอกว่า อ่ะเอาละเราจะไว้ชีวิตแหมอันนี้เป็นแบบละครเลยครับเป็นเป็นหนังใหญ่เลยเราไว้ชีวิตนะ ถ้าเจ้านะอ่าเรียกว่าปฏิเสธพระเจ้า เราจะมอบทรัพย์สมบัติให้ เราจะให้ตำแหน่งสูงๆแล้วก็ขอให้แม่ของเขาเนี่ย ได้ อ่าช่วยบอกลูกด้วย นี้ผู้ที่เป็นมารดาเนี่ยเขาก็พูดเป็นภาษาฮีบรู ซึ่งตอนนั้นอันทิโอคัสก็ไม่เข้าใจหรอก เป็นการที่บอกลูกให้มั่นคงในความเชื่อ แต่อันทิโอคัสก็ยังเข้าใจว่าแม่มาพูดด่าว่ากษัตริย์หรือเปล่าอะไรต่างๆอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแต่ที่ไหนได้ แม่ให้กำใจกำลังใจลูกนะครับบอกเราไปรับรางวัลในอาณาจักรสวรรค์ในพระเจ้า ฉะนั้นพร้อมนะครับ ลูกก็ยิ่งมีกำลังใจใหญ่ นะครับก็เลยบอกหลังจากที่แม่พูดจบ ลูกชายคนสุดท้องก็เลยบอก นายทหาร เอาประหารเขาได้แล้ว เป็นแบบนี้นะครับ เราก็ทบทวนเหตุการณ์แบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับ เราดูแบบอย่างของบุญญาราศี เจ็ดองค์ ที่สองคอน นะครับก็เป็นแบบเดียวกัน ก่อนที่นายตำรวจลือเมืองโคตร จะลั่นไกปืน เขาก็บอกพร้อมแล้วพวกเราสวดภาวนา ยิ้มแย้มแจ่มใส นะครับโดยเฉพาะ ซิสเตอร์พิลาอักเนสพิลาทิพสุข ก็บอกเราพร้อมแล้ว ที่จะตายนั่นนี่ก็เหตุการณ์ก็เกิดขึ้นแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะ <coughs> บุญญาราศี ของเราเท่านั้นนะครับ ทั่วไปเกิดขึ้นมาตั้งแต่เกิดพระศาสนาจักรแล้ว นะครับตั้งแต่เกิดเรื่องการความเชื่อในพระเป็นเจ้าแล้วนะครับศัตรูก็จะมาทำร้ายแบบนี้แต่อย่าลืมอย่างหนึ่งนะครับพระหรรษทานของพระเป็นเจ้านั้น จะคุ้มครองจะเป็นกำลังจะเป็นแรงผลักดัน ให้สิ่งเหล่านี้ผ่านไปอย่างง่ายดาย ไม่มีอะไรที่จะต้องครั่นคร้ามหรือให้ต้องหวั่นกลัวใดๆทั้งสิ้น แต่ชีวิตมีแต่ปิติสุข นะครับ วันนี้ก็เหมือนกัน <coughs> มารดาของเขา ก็ภูมิใจในการสอนลูกวันนี้สิ่งที่น่าคิดสำหรับเราเป็นข้อคิดนะครับในชีวิตเราวันนี้เนี่ย ก็ไม่ต่างอะไรกันมากนะ พระสันตะปาปาฟรานซิสเน้นย้ำตลอดเวลา ว่าการถ่ายทอด ความเชื่อ ให้ลูกให้หลาน รุ่นต่อรุ่นนั้น เป็นสิ่งสำคัญมาก เราต้องทบทวนในวันนี้นะครับ <coughs> เราได้รับความเชื่อ มาอย่างไร บรรพบุรุษของเราได้ถ่ายทอด มาถึงชาวเราวันนี้อย่างไร แม้สังคมเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนไปมากด้วย เราก็ยิ่งจะต้อง <coughs> มีความลึกซึ้ง แล้วก็กล้าเผชิญกับความจริงที่เกิดขึ้น ในสังคมในวันนี้ นะครับเราต้องทบทวนโดยเฉพาะอย่างเช่นในหมู่บ้าน นักบุญเปโตรนี่แหละ แม้มีอายุเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าปีเราถ้าทบทวนว่าบรรพบุรุษของเรา เกิดขึ้นมาอย่างไร และถ่ายทอดมาอย่างไร วันนี้สังคมก็เปลี่ยนไป แม้วัดนี้นะครับจะมีสัตบุรุษเรียกว่ามากอันดับต้นๆ เรียกว่าแบบแบบเดียวกันกับที่ทางท่าแร่หนองแสง แต่ทางบ้านเรานี่ก็วัดนักบุญเปโตรเนี่ยแหละก็หมื่นกว่าคนเป็นผู้ที่ล้างบาปนะครับในบัญชีเนี่ยก็ถือว่าเป็นชุมชนใหญ่ แต่วันนี้ เราก็ต้องทบทวนเรื่องนี้เราถ่ายทอดความเชื่อมาอย่างไร เมื่อไม่นานมานี้พ่อก็มีโอกาสได้ <coughs> พบกับครอบครัวหนึ่งนะครับครอบครัวหนึ่งก็ที่ก็ยังดีก็อย่างน้อยมาวัดแต่ที่แปลกใจ ก็คือ อ่าลูกๆเขานี่โตขึ้นมาแล้วนะครับโตขึ้นมาเรียกว่าอยู่ในวัยรุ่นอยู่ในวัยเด็กสิบกว่าขวบเนี่ย ก็ถามว่าอ่ะ เป็นยังไงอะไรรับศีลหรือยัง ตกใจฮะ ที่พ่อแม่บอกว่า ยังไม่ได้ ทำพิธีล้างบาปใดๆทั้งสิ้น ปล่อยให้เขาโตขึ้นแล้วเขาเลือกเอง นะครับปล่อยให้เขาเลือกเอง มันเป็นเรียกว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ เราถามบอกทำไมไม่ ไม่ไม่ได้ให้สืบทอด ความเชื่อของเราล่ะ เขาบอกอ่ะเกรงใจลูกเดี๋ยวลูกโตขึ้นไปแล้วเหมือนกับบังคับเขานี่แหละเป็นแนวความคิดที่ ที่ไม่ถูกนะครับอันนี้พ่อพูดได้เลยว่าการที่ อบรมถ่ายทอดความเชื่อให้ลูกหลานของเรานั้น ก็จำเป็นจะต้อง ฝึกฝน ตั้งแต่ในวัยเยาว์ อันนี้ไม่ใช่เป็นการบีบบังคับอะไรทั้งสิ้นแต่เป็นการถ่ายทอด สิ่งที่เราเชื่อบุคคลสำคัญที่สุดนั้นแหละ ก็คือ ปู่ย่าตายาย พ่อแม่พ่อแม่นี่สำคัญที่สุด เราลองทบทวนเรื่องนี้หน่อยนะครับในวันนี้อย่างน้อยว่าเลียนแบบในเรื่องราวจากหนังสือ มัคคบีนะครับฉบับที่สองบทที่เจ็ดเนี่ยเป็นเรื่องราวที่อ่านยืดยาวก็น่าสนใจ และทำให้เรามีต้องเกิดความ ฮึกเหิมที่จะรื้อฟื้นความเชื่อความศรัทธาของเรานะครับในวันนี้ถูกต้องนะครับแม้ว่าในวันนี้เราจะเน้นเรื่องอ่าเรื่องเสรีภาพของเราเน้นเรื่องสารพัดอย่าง แต่เหตุไฉนสิ่งที่เป็นสาระที่สุดในชีวิตนั้นเราก็ละเลยไปมากมายทีเดียวนะครับ เรามีเรื่องที่ไร้สาระในชีวิตมากมายเราก็ไปใส่ใจ แต่เรื่องที่เป็นสาระจริงๆเราก็กลับไม่ได้ห่วงใยนะครับฉะนั้นวันนี้ต้องไตร่ตรองว่าชีวิตในโลกนี้มันไม่จีรังยั่งยืนอะไร อะไรก็คือสมอแห่งชีวิตที่ทำให้เรา มั่นคง นะครับ ไม่มีอะไรอื่น นอกจากในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในองค์พระเยซูคริสต์ นะครับวันนี้รื้อฟื้นความเชื่อตรงนี้ และพระวรสารนบุญลูกาบทที่สิบเก้าในวันนี้ พ่อก็ ให้เราลำพึงสั้นๆพระเจ้าประทานพระพรให้กับเราต่างกัน นะครับเราใช้พระพรหรือใช้พรสวรรค์นั้นอย่างไร ถ้าเราใช้ อย่างมาก เราก็จะได้รับคืนมามาก ถ้าเราละเลยไม่ใช้แม้เรามีอยู่บ้างแล้วก็จะถูก ริบไป เราก็จะสูญไปทั้งหมดนะครับ เพียงเท่านี้ เราก็น่าจะต้องไตร่ตรองนะครับคนเราแต่ละบุคคลมีความสามารถมีพรสวรรค์ต่างกัน แต่เราอาจจะใช้ไม่เหมือนกัน วันนี้ขอให้พระพรจากพระเจ้ามาสู่ชาวเราทุกคนนะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบพระคุณในวันนี้ในเช้าวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่ออยากจะถวายมิสซาสำหรับผู้ที่มีพระคุณ มากมายทีเดียวนะครับที่มีจิตใจเอื้ออาทรต่อกัน ฉันครอบครัวคริสตชนนะครับที่พ่อกำลังขอให้มีการแบ่งปัน เรื่องข้าวปลาอาหาร เป็นสัญลักษณ์นะครับกำลังจะรำพึง พระวรสารบุญจร <coughs> บทที่แปดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องที่พระเยซูเจ้าให้บรรดาศิษย์นั่นแหละเป็นผู้เลี้ยงดู คนยากจน ก็เลยกำลังรวบรวมข้าวสารข้าวสารก็ได้จำนวนเรียกว่า ครบตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้นะครับก็ตามที่พี่น้องนี่แหละได้ช่วยเข้ามาคนละเล็กคนละน้อยและกำลังรวบรวม ปลาปลาแห้งปลาย่าง ที่ตามพระวรสารนะครับพระเยซูเจ้านั้นเห็นเด็ก คนนั้นเอาปลามาให้สองตัว แล้วพระองค์ทวีจำนวนมากขึ้นอันนี้เป็นเพียงสัญลักษณ์นะครับ และอย่าลืมนะครับสัญลักษณ์คริสตชนในสมัยยุคแรกนั้น ก็คือรูปปลา เวลาเขาถูกเบียดเบียนทางศาสนาเขาอยากจะสื่อกันเนี่ยว่าเราเป็นคริสตชนเนี่ยเขาใช้สัญลักษณ์รูปปลา ดังนั้นพระเยซูเจ้าเมื่อกลับคืนชีพ พระองค์ได้เสวยปลานะครับเป็นอาหารปลาย่าง ก็เลยเป็นเรียกว่าข้อเตือนใจเราพอกำลังรวบรวม ปลานะครับจะจะให้ครอบครัวละสองตัวหมายถึงครอบครัวผู้ยากไร้นะครับที่ที่เป็นสัญลักษณ์อาหารของผู้ยากไร้นะครับก็สำหรับพวกเรานี่แหละเท่าที่ทำได้นะครับก็ยังยังกำลังถ้าใครอยากจะสนับสนุนพ่อก็ยังยินดีนะครับแม้ข้าวสารก็ยังยินดีนะครับเพราะคนจนอยู่กับเราตลอดไป นะครับทุกแห่ง มีคนยากจนและโดยเฉพาะในช่วงนี้ที่เกิดภาวะอุทกภัย มีความจำเป็นมากนะครับหลายคนก็ยังอดอยากเราก็จะไม่ลืมเราต้องอ่ามีสัญลักษณ์เรื่องนี้วันนี้พ่อก็ถวายบูชาขอบคุณตามนี้แหละครับขอบคุณผู้มีพระคุณทุกคนแม้ว่าไม่ได้เอ่ยนามแต่พ่อก็จดไว้อย่างดีเลยนะครับ และภาวนาสำหรับ ผู้ที่เจ็บป่วยนะครับผู้ที่เจ็บป่วยไม่ว่าเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงวัยทุกคนนะครับภาวนาสำหรับผู้ที่เป็นที่รักของเราที่ล่วงลับ ไม่ว่าดวงวิญญาณใดๆเดือนนี้เดือนพฤศจิกายนคิดถึงวิญญาณในไฟชำระ และวิญญาณของผู้ที่เป็นบรรพบุรุษของเรา พ่อก็คิดถึงหลายบุคคล และโดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้มั่นใจนะครับพ่อยังภาวนาให้ บุคคลเจ็บป่วยแม้ไม่ได้เอ่ยชื่อในวันนี้แต่ว่าก็คิดถึงและโดยเฉพาะบุคคลที่มีวันคล้าย วันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับ วันที่สิบเก้า นะครับ พฤศจิกายนและผู้ที่เกิด ในในเดือนพฤศจิกายนทุกๆท่าน นะครับ และภาวนาสำหรับผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ทุกคนนะครับก็อยากจะเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังแต่ด้วยว่าเวลาที่เรามี ก็จะเป็นแบบนี้ ก็สำหรับผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมขอให้ได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าแล้วมีกำลังใจ ในการที่จะได้ข้อคิดเราไตร่ตรองเองนะครับขอพระจิตเจ้าได้เปิดสติปัญญาของเรา และเปิดดวงใจของเรา และดลใจเราในแต่ละคนก็จะมี บทบาทและมีสภาพแวดล้อมต่างๆต่างกันไป แต่พระเจ้าพระจิตเจ้า ทำได้ทุกอย่างทุกแห่งทุกคน ขอพระเจ้าประทานพรครับ อาเมน